เฉลยข้อสอบจริง TGAT สอง ฉบับล่าสุดปี หกแปด ข้อนี้เป็นเรื่องโจทย์ปัญหานะครับข้อที่ เก้าสิบหก โจทย์เนี่ยบอกมาว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่งนะครับมีความยาวรอบรูปเนี่ยห้าสิบหก เมตร เสร็จแล้วเขาทำการวาดวงกลมเนี่ยให้แนบอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับเสร็จแล้วนะครับเขาก็เลยถามเลยว่าวงกลมดังกล่าววันนี้จะมีพื้นที่เท่ากับเท่าใดอ่ะพี่เหลิมข้อนี้ทำไงดี ข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือน้องเนี่ยจะต้องวาดรูปขึ้นมาก่อน เราจะได้เห็นภาพ โจทย์เนี่ยพูดถึงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับอ่ะเราก็วาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาก่อน ซึ่งเขาเนี่ยบอกความยาวรอบรูปมาครับว่ารอบรูปเนี่ยยาวเท่ากับ ห้าสิบหก เมตร เสร็จแล้วนะครับเขาเนี่ยทำการวาดวงกลมอ่าให้นะครับมีลักษณะที่แนบชิดกับทุกด้านในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้น้องอ่านดีๆนะเขาวาดอยู่ด้านในนะครับเพราะฉะนั้นวงกลมของเราเนี่ยจะอยู่ข้างในครับอ่าพี่เหลิมวาดไม่ค่อยกลมเลย <laughs> อ่าวาดนิดนึงครับใช้แอป เสร็จแล้วพอน้องได้รูปตัวนี้มาอ่าอาจจะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะประเด็นก็คือว่านะครับเราเนี่ยจะต้องมาหาพื้นที่รูปวงกลมกัน เพราะฉะนั้นนะครับเราเนี่ยสนใจที่รูปพื้นที่วงกลม เพราะฉะนั้นนะครับพื้นที่วงกลมเนี่ยก็จะมีสูตรก็คือ พาย r ยกกำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือน้องเนี่ยจะต้องไปหารัศมีมาให้ได้ เพียงแต่ว่านะครับรัศมีของวงกลมอันนี้มันจะแนบอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะฉะนั้นน้องก็เลยจะต้องหาด้านแต่ละด้านออกมาให้ได้ก่อนครับ ซึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสข้อดีก็คือทุกด้านเนี่ยเป็นไงยาวเท่ากันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับน้องก็แค่เอาไอตัวรอบรูปที่เป็น ห้าสิบหก มาเนี่ยแล้วน้องก็จับมาแบ่งก็คือหารสี่เท่านั้นเอง ตัวนี้น้องก็จะได้ออกมาเป็น สิบสี่ ซึ่ง สิบสี่ ตัวนี้ก็จะเป็นความยาวของแต่ละด้านครับของรูปสี่เหลี่ยม เพียงแต่ว่านะครับตัวนี้เนี่ยเราสนใจรูปอะไรวงกลม เพราะฉะนั้นนะครับเราเนี่ยจะต้องหารัศมีข้างในตรงนี้ ซึ่งอันนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางครับยาวทั้งหมดก็คือ สิบสี่ นั่นเองตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะครับเราเนี่ยหารัศมีก็คือเอามาแค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นรัศมีเนี่ยก็เลยได้ออกมาเป็น สิบสี่ หาร สอง ก็คือได้ออกมาเป็น เจ็ด นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นพอน้องได้รัศมีมาปุ๊บก็แค่แทนค่าลงไปเท่านั้นเอง ตัวพายของเราคือ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด นะครับ ส่วนรัศมีเราก็แทนไปเป็น เจ็ด ครับแม่เพียงแต่ว่ามันยกกำลังสองนะ เพราะฉะนั้นต้องคูณ เจ็ด ทั้งหมด สอง ตัวอ่ะเสร็จแล้วก็ตัดทอนครับฟิวฟิวอ่ะเพราะฉะนั้น เจ็ด คูณกับ ยี่สิบสอง ก็เลยได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครับตอบข้อ ห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ยากครับเป็นอีกข้อหนึ่งที่น่าเก็บคะแนนเรื่องพื้นที่ออกบ่อยมากครับสำหรับ TGAT สอง ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย สำหรับนะครับตัวเฉลย TGAT สอง เดี๋ยวพี่ก็จะมีตามมาให้อีกเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจคอร์สเรียนออนไลน์พี่ก็มีตัวคอร์สเรียนออนไลน์ตัว TGAT สอง ด้วย น้องสามารถส่งข้อความทักมาหาพี่ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบาย